สวัสดีค่ะ Nuis จะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุระดับสอง ดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีผลกระทบถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่ หก ลงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับสอง ดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองนาตรังประเทศเวียดนามทางตะวันออกประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร หรือที่ละติจูด สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้ ในวันนี้นะคะ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศกัมพูชา เข้าสู่บริเวณอ่าวไทยตอนบนในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พายุนี้จะมีผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในช่วงวันที่ เจ็ด ถึง เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และลมแรง ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ และระวังอันตรายจากลมแรงค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยนะคะ อันหนึ่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปจะมีกำลังแรงค่ะ โดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ และภาคตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรงดการเดินเรือในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง คาดว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม และพระนครศรีอยุธยาค่ะ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และร้อยเอ็ดค่ะ ภาคกลางได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณที่มีฝนตกหนัก ภาคกลางได้แก่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี และชัยนาทค่ะ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ จบประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ถ้ากรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศฉบับต่อไปนะคะ นุ้ยจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยค่ะ แต่ถ้าใจความของประกาศนะคะ เหมือนเดิม นุ้ยก็จะไม่ได้ทำฉบับต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย